ดิวอริสราได้ลูกชายจัดปาร์ตี้เฉลยว่าที่คุณพ่อคุณแม่แฮปปี้สุดๆถึงเวลาเฉลยเพศลูกคนแรกของนางร้ายสาวสวย ดิวอริสราและสามีหนุ่มเซบาสเตียนลี ได้จัดงานเลี้ยงเฉลยเพศลูกในครรภ์เซอร์ไพรส์เพื่อนๆในวงการที่สนิทหลังจากที่ตั้งเกมเสี่ยงทายเมื่อช่วงประมาณตั้งท้อง โดยมีรางวัลเล็กๆ รางวัลใหญ่ให้กับเพื่อนๆที่ทายถูก เพื่อเป็นการสร้างสีสันสร้างรอยยิ้มให้กับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ รวมถึงผู้ที่มาร่วมแสดงความยินดี ทางด้านผู้จัดการหวานเจี๊ยบคนสวยได้โพสต์ IG Story เผยถึงโมเมนต์ตอนประกาศผล หากลูกโป่งเป็นสีฟ้าก็เท่ากับว่าได้ลูกชาย ส่วนลูกโป่งเป็นสีชมพูก็เท่ากับว่าได้ลูกสาว งานนี้เหล่าดาราเพื่อนสนิทต่างเชียร์กันสนั่นลุ้นอย่างมีความหวังที่จะได้รางวัล ซึ่งเป็นจิวเวลรี่จากแบรนด์ดัง ทั้งนี้ทางด้านหวานเจี๊ยบก็ได้โพสต์รูปภาพคู่กับสาวดิว โดยเขียนแคปชั่นว่าจะเป็นมามี๊แล้วไม่อยากจะเชื่อเลย #ฝันที่ไม่กล้าฝัน
เตรียมให้นะคะก็เป็น บูการี ให้สำหรับทุกคนที่ชนะ บางคนก็จะได้แหวน บางคนก็จะได้กำไลได้สร้อยแต่
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย